สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน Subaru Confident in Motion
ครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Business Talk คืนนี้เราก็มาพูดคุยกับโหราจารย์ไทยสองท่านนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ในช่วงเบรกที่สองเราก็ได้ พูดคุยกับคุณมาร์คฟาเบอร์นะครับฝรั่งกูรูนักลงทุนระดับโลกที่ตอนนี้พำนักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีความเห็นใกล้เคียงกันนะครับอาจารย์ชูศักดิ์กับอาจารย์สัมพันธ์นี่ทั้งสองท่านก็เชี่ยวชาญเรื่องโหราศาสตร์ไทยแล้วก็มองเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดหุ้นปีมะเสงตอนนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าจุดแล้วใกล้จะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่านะครับซึ่งเป็นสถิติ ของหุ้นไทยสูงสุดตั้งแต่มีการตั้งตลาดหลักทรัพย์มานะครับ คุณมาร์คฟาเบอร์ก็เตือนบอกว่าตอนนี้ยังขึ้นได้นะฮะอีกเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหุ้นยังน่าจะวิ่งขึ้นต่อไปได้เนื่องจากมีสภาพคล่องจากทั่วโลกเนี่ย มาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังในครึ่งปีหลัง ว่าหุ้นจะดิ่งลงเหวอันนี้ก็ใกล้เคียงกับที่ก่อนหน้านี้คุยกับอาจารย์สัมพันธ์เตือนไว้ว่า เดือนเมษายนก่อนละเรื่องของ เขาพระวิหารที่มีปัญหากับเขตแดน
ปัญหาด้านการเมือง ครับ
กับทางประเทศกัมพูชาคดีนี้เรื่องนี้จะขึ้นศาลโลกที่มีคำตัดสินในเดือนเมษายนนะครับแล้วก็พฤษภาคมก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
และอาจารย์ก็เตือนถึงกรกฎาคมด้วย
ครับช่วงช่วงนั้นจะหนัก
นะครับ จะหนักนะครับแต่ว่าอาจารย์ชูศักดิ์มองยังไงถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยเศรษฐกิจไทย
ทีเดียว
ครับผมคืออย่างนี้ครับตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยเรามองในภาพใหญ่เนี่ยตลาดหุ้นพื้นฐานเศรษฐกิจที่เป็นธุรกิจองค์กรธุรกิจใหญ่เนี่ยภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยเติบโตนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีฟันโฟลไหลเข้ามาแต่อย่างที่เมื่อกี้อย่างที่คุณมาร์คเขาก็พูดเหมือนกันว่าการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ผมอยากจะขออนุญาตพูดถึงไทม์ไลน์บางตัวทางด้านของการเมืองนี่เมื่อมองจากมุมของโหราศาสตร์เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนเพื่อประกอบควบคู่กันไป
ครับ
นะครับในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเรามีคราดทางโหราศาสตร์
อืม
ซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่ส่งผลดีทางการเมือง
ครับ
นะครับผมที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยปลายเดือนเมษายนนะครับน่าจะมี การออกพรบเกี่ยวกับเรื่องของพรบเงินกู้สอง สอง สองจุดสองล้าน
ล้านล้านบาทครับ
ล้านล้านนะครับ แล้วก็ เดือนพฤษภาคมขออนุญาตบอกวัน
ครับ
ก็คือวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าครับ
ครับผมก็ให้ระมัดระวังไว้ว่าอาจจะมีการชุมนุมทางการเมืองหรือมีเหตุการณ์ใหญ่ทางการเมืองเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
สาเหตุจะเป็นแบบไหนอาจารย์
มีสองข้อครับข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพรบทางการเงินตัวนี้ซึ่งเป็นตัวจุดประเด็นใช่
อืมกู้เงิน จำนวนเยอะเนี่ย สองจุดสอง
ครับผม
ล้านล้านบาทก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องประเด็นเขาพระวิหารครับเหมือนท่านอาจารย์สัมพันธ์คือเดือนเมษายนเนี่ยเป็นการรับฟังเป็นรับฟังคำคำคำฟ้องหรือหรือคำชี้แจงครั้งสุดท้ายตัดสินจริงๆเนี่ยก็คือประมาณเดือนปลายปี
ครับ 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 ครับ
พฤศจิกายนหรือว่าเดือนธันวาคม
ครับ
ซึ่ง ในเดือนธันในเดือนในกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ผลการตัดสินของคดีเขาพระวิหารเนี่ยผมคิดว่าฝ่ายไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นข่าวร้าย
ครับ อืม
ข่าวร้ายมากสำหรับประเทศไทย
เสียดินแดนเห็นพูดกัน
เอ่อ
เป็นไปได้เลยใช่ไหมวันนี้
เป็นไปได้เลยครับอย่างน้อยๆตอนนี้ในในทางดวงเมืองเนี่ยผมว่าก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว
อย่างนั้นเลยคราวนี้ต้องเบื้องหลังเบื้องลึกย้อนหลังไปตั้งห้าหกสิบปี
ครับผม
ในเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยนะครับอตอนที่มีคดีความผมจำได้ไม่ผิด สองพันห้าร้อยแปด อาจารย์สัมพันธ์
ครับ
ตอนนั้นก็มีคำตัดสินของศาลโลกในเบื้องต้นว่าตัวเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาแต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ตัดสิน
ไม่ได้ตัดสินชัดเจน
ครับ
ก็อยู่การขึ้นลงก็มีขึ้นจากฝั่งไทยก็เป็นของฝั่งไทยนะครับแต่มามาวันนี้ทางกัมพูชาก็ยื่น คดีเนี่ยต่อศาลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้รอบ
ครับ
แล้วถ้าตัดสินออกมาในรูปแบบที่ประเทศไทยจะสูญเสียดินแดนดินแดนไปเนี่ยอาจารย์ก็พูดในช่วงก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้สูง
ครับ
เป็นไปได้สูงแล้วตอนนี้จะเป็นประเด็นการเมืองไปต่อไปเลย
ครับ
แน่ๆใช่ไหมฝ่ายที่เขาไม่ชอบรัฐบาลเขาก็ต้องเอาจุดนี้เป็นจุดโจมตีอย่างแน่นอนใช่ไหมการเสียดินแดนไม่ใช่เรื่องเล็กเลย
ครับ ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ
แน่นอนเลยถึงเป็นถึงตายกันได้
ก็น่าจะไปปะทุประมาณวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมช่วงประมาณนั้นนะครับ
อืมหลังจากที่มีการแถลงครั้งสุดท้ายต่อศาลโลกที่กรุงเฮกเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับผม แถลงครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็น สิบเก้า เมษายนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นน่าจะมีการจุดกระแสทางด้านการเมืองเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่าในแง่ของไทม์ไลน์ทางด้านการเมืองเนี่ยผมว่า
ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าต้องต้องต้องสละอำนาจ
ครับ
ผมว่าน่าจะมีการยื้อยื้อกันเนี่ยก็น่าจะถึงประมาณวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม
ครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลโดยเฉพาะตัวผู้นำรัฐบาลเนี่ยนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงจากอำนาจ
ครับ อย่างนั้นเลย
ครับผม
อาจารย์
ก็
ถ่ายอำนาจไหมถ่ายอำนาจถ่ายเท
สัมพันธ์
อ่าน่าจะใช้หรือจะใช้คำว่าถ่ายอำนาจได้คือคือลงจากอำนาจคือตัวคุณยิ่งลักษณ์ลงจากอำนาจแต่อำนาจยังอยู่ในฝ่ายเดียวกันอยู่
อำนาจ ถ่ายอำนาจ
ยังอยู่ในกลุ่มการเมืองเดียวกันอยู่
พรรคเพื่อไทย อืม
ครับผมวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมหลังจากนั้นเนี่ยการเมืองจะนิ่งครับ
ครับ
ในไตรมาสที่สามเนี่ยการเมืองจะนิ่งที่ผมบอกว่าฟันโฟมีโอกาสเข้ามาอีกช่วงนั้นแต่ว่าช่วงประมาณ คิว สอง เนี่ยจะเป็นช่วงที่การเมืองไม่นิ่งมากก็อย่างที่คุณมาร์คพูดว่าเราทุกคนต้องระมัดระวัง
ครับ ครับ
แล้วก็พอไป คิว สี่ ก็ต้องระวังเดือนพฤศจิกายนผลตัดสินคดีเขาพระวิหาร
ซึ่ง
กลางเดือนกันยายนโทษทีครับกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ปลายปี
ครับผมปลายปีไม่เกินไม่ไม่น่าจะเกินสามมกรา
อืม
นะครับที่ดูไว้เนี่ยคือไม่เกินสามมกราแต่เนื่องจากเป็นช่วงปลายปีแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นกลางเดือนพฤศจิกายน
ครับ ครับอาจารย์สัมพันธ์เรื่องผู้นำเป็นไงดูแล้ว
นะครับ
ก็คงอย่างที่พูดนะคงไปไม่รอดฮะไม่ไม่รอดคงต้องมีการเปลี่ยนถ่ายกันไป
อืม เรื่องหนักๆเรื่องกู้เงินสองจุดสอง
กู้เงินฮะ
ล้านล้านเรื่อง
ก็
เขตเรื่องดินแดน
ถ้าเสียดินแดนแล้วก็อย่างที่พูดนะคือพอปลายปีเนี่ยปัญหาหนี้สินต่างๆที่สร้างไว้เนี่ยมันจะปรากฏชัดขึ้นมา
สะสมมาหลายปีเนี่ยนะครับ
จะเห็นชัดเลยว่าจะเกิด ผล
ชักหน้าไปถึงหลังแล้วรัฐบาล
ใช่ประเทศชาติจะเกิดปัญหาขัดสนขึ้นมาทันทีตั้งแต่พฤศจิกาไปเนี่ยถึงปีหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเลย
ครับ ครับ
ว่าโอ้ทำไมเรายากจนขนาดนี้เป็นหนี้ก็ขนาดนี้
ใช้เงินไปเยอะ แต่ว่ารายได้วิ่งตามไม่ทัน
ไม่ทันครับคราวนี้มันทั้งประเทศแล้วสิฮะ
เลยจะช็อตแล้ว
ใช่จะเห็นชัดเลย
อืม
ครับ
จุดจุดสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของธนาคารภาครัฐ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะธกส
ครับ
ที่นโยบายรับจำนำข้าว
เป็นแสนล้าน
คือตอนนี้ ครับผมตอนนี้ธกสนี่รู้สึกสภาพคล่องนี่จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่หมื่นล้านแล้ว
เหลือสองหมื่นล้าน
รับ ครับผม
แล้วรับจำนำทุกเม็ดในข้าว
รับจำนำทุกเม็ดเนี่ยเป็นแสนล้านสองแสนล้าน
ใช่
ครับตอนนี้จะหมุนเงินไม่ทันเพราะข้าวที่รับจำนำมาปล่อยยังไม่ได้ปล่อยออกปล่อยออกไม่ได้เนี่ยราคาก็
ใช่ใช่ เยอะแยะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องราคา
คือยังนึกไม่ออกว่าธกสรอดได้ยังไงถ้าเป็นองค์กรธุรกิจจริงๆที่ไม่มีรัฐบาล back up เนี่ยธกสไม่มีทางรอด
ครับ อืมแล้วอาจารย์สัมพันธ์ก็บอกอย่างเงี้ยชักหน้าไปถึงหลังแน่นอนเลยปลายปีนี้เต็มที่
ไม่ถึงนะแน่นอน จะจะเห็นชัดเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเห็นชัดเลย
หมุนเงินไม่ทันถ้าเป็นธุรกิจก็หมุนเงินไม่ทันและเงินออกนี่มากกว่าเงินเข้า
เออ ครับจนถึงต้น ครับ ใช่ปัญหา
นะครับ
ปัญหาความยากจนจะเห็นได้ชัดเจนมากเลย
ครับ
ในส่วนของในส่วนของวิกฤตงบประมาณเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคือรัฐบาลเนี่ยสามารถโยกโยกเงินหรือว่าคือเขามีเทคนิคทางด้านบัญชีอยู่แต่ผมว่าปิดยังไงก็ปีงบประมาณปีห้าแปดเนี่ยผมว่าปิดไม่อยู่
ครับ อืม
งบประมาณปีห้าแปดก็คือเดือนตุลาคมห้าเจ็ด
ครับ อืม
นะครับตรงตอนนั้นผมว่าปิดไม่อยู่แน่นอน
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอยากจะให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งกองทุนเป็นการกลางกองกองทุน Sovereign Wealth Fund
ครับ
มาลงทุนหมุนเงินต่อ
ใช่
แต่ตอนนี้คงจะทำไม่ค่อยง่ายเพราะว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ ก็จะมีความเห็นที่แตกต่างอย่างที่เราทราบกันแล้วเรื่องดอกเบี้ยวันนี้ก็ หลังสุดก็ไปกดดันกันก็แต่ว่ามติของแบงก์ชาติก็ไม่ขึ้น
ใช่ ครับ
อันนี้จะจะปลดผู้ว่าได้ไหม ดู
<laughs> อันนี้ไม่ได้ดูดวงผู้ว่าไว้ครับ
อาจารย์
<laughs> ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ตอบไม่ถูกกันได้ตอบไม่
นะครับ
แต่ผมว่าท่านผู้ว่านี่เขามีจุดยืนในตัวในตัวของท่านเอง
ครับ
นะครับเป็นจุดยืนเพื่อส่วนรวมคือคือฝ่ายรัฐบาลก็มีมุมมองของของของฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าบางทีเป็นมุมมองที่
อืม
เน้นเน้นในเรื่องของการหา
การเมืองมากเกินไป
ใช่ใช่ถูกต้องครับเหมือนคล้ายๆใช่
กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียวต้องการเสียงความชื่นชอบประชา
อืม ประชานิยม
คล้ายๆเป็นประชานิยมประมาณนั้นโดยที่ไม่คำนึงถึงผลสุดท้ายที่ตามมาผมว่าน่าจะประมาณปีห้าแปดผมว่ายังไงก็ปิดไม่อยู่คือปีนี้กับปีห้าเจ็ดเนี่ย
นิยม ครับ
คือระดับแมคโครใหญ่ๆเนื่องจากฟันโฟไหลเข้ามองไม่ออกแต่รากหญ้าเนี่ยระดับพวกเราเนี่ย
ครับ
อืมเดี๋ยวก็เห็นละ
คนธรรมดาเนี่ยรู้สึก
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็
อืม
ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นระดับภาพใหญ่เนี่ยถ้าเป็นนัก
เห็น
ครับ
ลงทุนที่ที่เขาไม่ได้เจาะข้อมูลรายรายเบื้องลึกนะครับผมว่ามองไม่ออก
ครับ อืมเพราะฉะนั้น
แต่ปีห้าห้าแปดผมว่าผมว่าปิดไม่อยู่
อืมก็มีเวลาอีกไม่มากในการเตรียมตัวรับมือกับวิกฤตคุณมาร์คฟาเบอร์เนี่ยซึ่งจริงก็เป็นฝรั่งต่างชาตินี่แต่ว่ามาอยู่เชียงใหม่นานเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
เกาะติดเรื่อง การเมืองเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราก็ยังถึงกับเสนอว่าแบงก์ชาติต้องขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำไม่ใช่ลด
ใช่ ครับถูกต้อง
ดังนั้นหลังจากในช่วงที่สองที่เรามีการ
ครับ
โฟนอินพูดคุยกับ
ผมว่าต่างชาติเขาก็มองจากสายตาคนนอกเขาก็น่าจะมองอย่างเป็นกลางนะครับ
คุณมาร์ค ครับเพราะฉะนั้น
เป็นกลางกว่า
อ่าแล้วแบบนี้นักลงทุนเขา อาจารย์ชูศักดิ์ก่อนเขาต้องรับเตรียมเตรียมตัวยังไงเนี่ยถ้าฟังข้อมูลทั้งหมดมาเรื่องโหราศาสตร์ไทย
ครับ ครับผม
โหนหุ้นฝรั่ง
ครับผม
เชี่ยวชาญระดับโลกเนี่ย
ครับผม
แล้วก็คำแนะนำเอามารวมกันนี่เป็นไงครับ
ครับผม ผมว่าไม่ว่าจะโหราศาสตร์หรือว่ามองทางด้านของทางทางทางความเห็นของนักวิเคราะห์เนี่ยผมว่า
นักวิเคราะห์ ครับ
ค่อนข้างสอดคล้องไปมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่ามองว่าประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันคือทุกคนมองว่าอ่ามันมาไกลแล้ว มันน่าจะมี correction เล็กบ้างแต่ตราบใดที่เงิน
จะขออีกเดือนหนึ่งได้ไหม
อ่าอะไรอาจจะประมาณนี้ครับ
จะขอ สองเดือนได้ไหม
ใช่พี่เนียวทุกคนไม่รู้ว่า timing มันเมื่อไหร่แต่โหราศาสตร์บอกได้แค่นั้นเองว่า
ครับ
timing มันคือเดือนพฤษภา
อืม
แล้วก็กรกฎาแล้วก็พฤศจิกา
ต้องระมัดระวัง
คือโหราศาสตร์ที่บอกได้ timing
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเทคนิคเนี่ยเขาอาจจะดูจากกราฟหุ้นนะครับตีเส้นเล่นเส้น
ครับ
trend line อะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับก็คือว่าผมว่ามองว่าเหมือนกันในภาพใหญ่เนี่ยถ้ายังมีสภาพคล่องไหลเข้ามาในประเทศไทยขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าหุ้นลงแบบลงไปเหลือพันจุดเนี่ยนะครับถ้าว่าผมว่ายาก
อืม
เป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ยกเว้นว่าปีห้าแปดเกิดวิกฤตภาครัฐหรือว่าธนาคารธกสล้มสมมุตินะครับ
ครับ
หรือว่า เอส เอ็ม อี Bank หรือออมสินซวดเซอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่รัฐบาลพยายามจะช่วยเหลือกันอยู่เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างชาติเขาไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเหมือนคล้ายๆวิกฤตปี สี่สิบ คือ Capital Flight คือหนีออกหมดเลยเหมือนอย่างกรีซใช่ไหมครับในในยูโรโซนเหมือนกันคนออกจากกรีซ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าวิ่งเข้าหาเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์
ครับ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่แข็งแรง
ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าปรับฐานเอาเรื่องหุ้นเนี่ยพันห้าร้อยกว่าถ้าปรับฐานก็อาจารย์มองว่ายังไม่น่าจะลงเยอะ
ไม่
พันหนึ่งพันสองไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เพราะว่ามีกระแสเงินทุนนอกเข้ามารับอยู่
ครับผม ใช่ใช่ใช่
เยอะ
ครับผม
จะมีการปรับตัวก็เป็นระดับร้อยสองร้อยจุด
ครับผม
นะครับ
เป็นไปได้ฮะคือคือร้อยสองร้อยจุดนี่มันเดี๋ยวนี้มันไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำใช่ไหมครับ แปดเปอร์เซ็นต์นี่เป็น correction เล็กมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วถ้า correction ใหญ่ก็อาจจะ
อืม ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อันนี้มันอาจจะ สองถึงสามร้อย จุด
อืม
ผมว่าไม่น่าถึงขนาดนั้นอย่างมากก็ประมาณร้อยจุดร้อยเศษเศษร้อยห้าสิบจุดซึ่งมันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับร้อยห้าสิบจุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าครึ่งหลังอ่ะของปี
ครึ่งหลังเนี่ยก็คือถ้าพ้นถ้าเกิดว่าการเมืองหลังจากพ้นจากเดือนกรกฎาไปแล้วเนี่ย คิว สาม เนี่ยถ้าเกิดการเมืองค่อนข้างนิ่งคงเป็นการเปลี่ยนตัวในในในกลุ่มอำนาจเดิม
ครับ ครับ
นะครับเปลี่ยนตัวผู้นำหัวขบวนแค่นั้นเอง
อืม
นะครับก็เรียกว่าสละเรือรักษาขุน
สละเรือ
นะครับเอาขุนไว้แต่ว่าสละเรือไปก็เปลี่ยนผู้นำคนหนึ่งมานั่งสวมหัวแทน
ครับ ครับแล้วจะเป็นใครเนี่ยอาจารย์
ใช่ไหมครับแล้ว การเมืองนิ่งเอาหัวนี้ยังยังต้องขอกลับไปทำการบ้านก่อนนิดนึง
ยังยัง แต่คิดแต่มีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำนายกรัฐมนตรีเลย
ครับผม ครับผม
ขนาดนั้นเลย
ครับผม
อาจารย์สัมพันธ์เห็นด้วยไหมเนี่ยดวงดาวมีโอกาสใช่ไหม
เห็นด้วย เห็นด้วยมีโอกาสสูงมาก
ของอาจารย์ช่วง
ก็ไล่ๆกันเนี่ยแหละนะฮะตั้งแต่โดนคลาดเนี่ยห้าครึ่งปีหลังตอนช่วงกรกฎานะหนักมากเหมือนกันหนักทีเดียว
อะไรกัน ครึ่งปีหลัง อืม จะม
ทีเดียว
ี
คือเหตุจะปะทุตั้งแต่เมษาพฤษภาไปเนี่ยแล้วกรกฎาคอยดูเถอะ
เรื่อง จะต่อเนื่อง
ครับ จะช่วยจะ
หลังจาก วันนี้สิบแปดเดือนแล้วนายกยิ่งลักษณ์อยู่ตำแหน่งหนึ่งปีครึ่ง
ฮะก็คงสงสัยเสร็จ
ก็คงจะ
เราจะใช้
ใกล้
ได้สัก
คำพูด
จะ
ยี่สิบสามเดือนเกือบเกือบครบปี
ว่าเสร็จ ครับ
ครบครบปี
ฮะ
ครับผมก็คือในแง่ของทางด้านของตลาดหุ้นเนี่ยอยากให้คือคือที่เมื่อกี้ถามคำถามเรื่องของคุณมาร์คกับทางโหราศาสตร์เนี่ยผมว่ามองว่าสอดคล้องกัน
อืม
แต่ในแง่หนึ่งคือมองไงว่าคือ ในภาพใหญ่เนี่ยเราเราสองฝ่ายเนี่ยมองเหมือนกันแต่ว่าในไทม์ไลน์หรือในรายละเอียดบางอย่างโหราศาสตร์ตอบได้แต่อย่างคุณมาร์คตอบไม่ได้อาจจะสามเดือนสี่เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนคิดว่ามันมาไกลแล้วมันต้อง
ครับ อืม
correction บ้าง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมองว่าหุ้นลงเยอะๆเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าผมมองว่าถ้าปีห้าแปดไปแล้ว
อืม ครับ
อ่ะอย่างนี้ผมว่าไม่แน่
ก็ยังอีกสองปี
ครับผม
นะครับอันนั้นอันนั้นใหญ่อันนั้นชุดใหญ่เลยใช่ไหม
อีกสองปี ครับผม
อันนั้นแบบ
แต่นั้นถ้าเกิดพูดถึง Elliott Wave ก็อาจจะกลายเป็นขาลง
หนักเลย ขาลง
ขาลงใหญ่
แต่นี้ระหว่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่แต่จะมีการปรับตัวปรับฐานเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ
ครับผมใช่ปรับฐานย่อยครับ
เมษายนพฤษภาคมกรกฎาคม
ครับผม
และเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ครับผม
สี่เดือนนี้ต้องจับตาดูว่าอ่า
ฮะจับตาดูเลย
อ่า
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ทันที
อืมและภัยธรรมชาติอาจารย์จะเสริมอีกได้ไหมต้องระมัดระวังตรงไหน
ครับก็ก็ จากจากไอ้ที่เดือนเมษาที่ดวงดวงอาทิตย์ดวงเมืองโดนคลาดเนี่ยนะฮะก็จะ
ครับ
หลังจากนั้นประมาณคลาดที่จะมีผลไปหกเดือนก็จะเกิด
ครับ
พายุใหญ่นะฮะน่าจะเป็นแถว
อืม
อันดามันนะฮะบุเกาะสุมาตรามาเลเซีย
ครับ อืม
ไทยพม่าจีน
อุกกาบาตหรือเปล่ารัสเซียตัวนี้ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครอ๋อดูอย่างนั้น ยังไม่มีครับโหราศาสตร์ยังไม่มีไม่มีวิธีการดูอย่างนั้นหามีแต่ดูดาวหาง
ยังไม่มีนะ มีแต่ดาวหาง
อย่างฮะ
แล้วเป็นเป็นเป็นในบริเวณนี้จะเป็นรุนแรงขนาดไหนอาจารย์
ก็ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวเป็นพายุใหญ่เลย
อืม
นะจะจะจะบอกว่าเป็นสึนามิไหมอะไรไหมนั่นมันบอกไม่ได้หรอกครับไม่
พูดยากแต่ว่ามีแนวโน้ม
หาแต่มัน คือสมัยนี้โหราศาสตร์เขาเริ่มเริ่มฝรั่งเริ่มจะพยายามหาจุดว่า ภัยธรรมชาติจะเกิดที่ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซึ่งเขายังพยายามกันอยู่ซึ่งผมเองก็พยายามอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียและที่ไหนอาจารย์
อ่า เอ่อฮะสุมาตรามาเลเซียไทยพม่าจีนละเป็นเป็นแนวเดียวกันฮะเป็นแนวเป็นเป็นแนวดาวอยู่ซึ่งจะจะเกิดภัยพายุใหญ่อันนี้
สุมาตราอินโดนีเซีย ไทยพม่าจีน อืม แผ่นดินไหวอะไรมีไหม
นะภายในหกเดือนอันอันน่าจะเป็นพายุใหญ่ฮะ
นี่เป็นพายุใหญ่
พายุใหญ่คำทำนายจะเป็นพายุใหญ่คราวนี้ถ้าว่าไอ้ถ้าจะดูว่าจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ยต้องไปไล่ดูเอาเลย
ภายในหกเดือน ครับ
ก็พอจะดูได้พอจะดูได้แต่ยังหาตำแหน่งที่แน่นอนไม่ได้
ครับ อืม
หมายถึงว่าอย่างเงี้ยเราต้องบอกเป็นแนวไป
ครับ
หาถึงจะจะได้
แล้วสุดท้ายภัยแล้งสั้นๆอาจารย์
อ๋อภัยแล้งก็มีอยู่โดยตลอดละฮะช่วงช่วงปลายปีนี่
ผลผลิต
อีสานที่ติดกับลาวนี่โดนตลอดรวมทั้งลาวด้วยจะโดน
ครับ
ภัยแล้งตลอดเลยฮะ
ครับสรุปก็ตลาดหุ้นปีนี้ปีมะเส็งถ้าจะลงทุนก็ต้องระมัดระวังกันอย่างเต็มที่แล้วก็เวลาเหลืออีกไม่ค่อยเยอะละ
ครับผม ครับผม
ก่อนที่จะถึง
ปีห้าแปดนี่ขาเท่ากับขาขึ้นหกปีเลยนะครับ
หมด ครับอืม
ขาหกปีนี่แบบนานสุดในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้น
ครับตอนนี้ก็ระมัดระวัง เต็มที่
ครับผม
นะครับขึ้นเกือบจะสูงสุดแล้วครับวันนี้รายการ Business Talk ก็หมดเวลาลงแล้วครับขอขอบคุณท่านแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับแล้วก็คุณมาร์คฟาเบอร์ด้วยที่อุตส่าห์ phone in มาจากเชียงใหม่นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม